สวัสดีครับพี่น้องครับ งานงอกแล้วครับ น็อต ขันบ่ออกสองตัวครับน็อตตาย ให้เชื่อมออกเอาครับ ล้อนั่นหลุด ไอ้ล้อแม็กแตก มาหาล้อนี่นะครับ ออกแล้วครับตัวเจ้าปัญหาโอ้ยกว่าที่ออกเราเชื่อมโดนนี่เลยครับ กว่าที่ออกน็อตขาดสองตัว นี่ครับ ไปดับเครื่องไว้หน่อย
ครับดับเลย
ดับเลยดับเลย เออ ดับเครื่อง ดับเครื่อง โอ้ยยางไปแล้ว
ค่อยดึงมาเลยเกี่ยวน็อตยกยกครับ เกี่ยวน็อตเสีย
ยางมันพอดูมันแตกแล้วมันไปหาแหนบครับ ย่านแต่แก้มยางนะยางไปแล้ววะ ยางไปแล้ววะ
เราไปใช้ชีวิต เอาเลย ไม่เป็นไร
แก้มไปไปแล้ว
ไปแล้วปวด
แก้มมันมาหา แก้มไปไปแล้ว
ปวดกับแหนบ
เอาเดี๋ยวเราถ้ายกขึ้น ช่วยกันเอาไว้นี่
ไปหมดแล้ว
ไว้นี่นะไปไกล
เดี๋ยวมาดิว่ามันมาวันนี้ก็ได้เก็บเลย จะกลับมาได้ดีว่าบ่แน่ใจ
บ่แน่ใจว่ามันจะได้แลนมาตั้งนี้อีกบ่ อันนี้ตัวโคตร
ตัวยากอะไรเขาได้ตุ้มหมู ขึ้นไปนั้น
เออ
น็อตสองตัว
ขูดกันหน่อยได้
ให้เอาล่อนี่ไว้ไหนก็ได้ครับ เอาล่อผมไว้นอกย้ำนั่นอีได้เปลี่ยนง่ายๆ
แม่นครับกระทามันดีกว่ากันเอาตัวนี้ตีเขาได้ลูก
ครับ
ครับ เอาตัวไหนครับตัวไหน
แม่นบ่มันจะบ่เสียบ
เอาตัวนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนเป็น
มันจะได้เปลี่ยนเอาคืนออกคืนในรถผมคือเก่า
เอามีบ่ลูกพี่
เอาครับเอาไว้ให้เฒ่าแก่เบิ่งนำ
ย่างหนาเลยดิ
โทรแจ้งไอ้นั่นนี่ให้เสียนนท์หรือพ่อแต้มโอนมาเนี่ย
อ๋อป้าแต้มครับ
เออเอา กะบอกไอ้เราเขียนบินเขาเลยมันจะได้เร็วๆจะได้ด่วนๆเอาจับซ้อยกัน อันนั้นเคลียร์เลยฉันเอาขึ้นได้มาเออ พวกขี้เหล้าขี้เบียร์อยู่น่ะนอนอยู่นั่นน่ะมายกล้อขึ้น ได้ไป
ไปเลยพี่นะ
<laughs> เอิ้นบัดติงเวลาพวกขี้เหล้าขี้เบียร์อยู่นั่นน่ะบัดติงเวลาย่านเจ้าของเป็น
ลูกไปกินเรากินเบียร์
ปันอยู่นั่นที่ปันเพื่อแม่
ไปปอบบอก
รถเพิ่นมารอคิวแล้วพุ่นน่ะเร็วๆ มารอคิวแล้วครับเปลี่ยนหยังวะเนี่ย เอ้าวางโทรศัพท์วางกระเป๋าเถอะวะมึงอีไปบ่เนี่ย รถมึงนั่นน่ะเดี๋ยว
ใส่ด้วย
เอาไปก็อยู่นี่เผาลานยางก็อยู่นี่
แมวสั่นวะ
มากันว่าเลย
นี่ยังมันเปลี่ยนไปเป็นที่เนี่ยมันฉีกเลย
โอ้
ทั้งฉีกทั้งแตกนั่นน่ะ
ดีใช่ไหม เสาะเป็นร่องดีใช่ไหม ขันใจแล้วก็จบแล้วครับมาที่เนี่ยเดินทางต่อได้แล้ว
เสียงมันไปก่อนนะ
เอาขึ้นไปมองใดก็ได้เพราะไปฮอดหน้างานเพราะได้โยนถิ่มลงมาก่อน ตั้งตู้แล้วเรายังหามองไว้คันบ่ซั่นก็ไปโยนไปไว้ใต้ท้องรถไฟ
มาแม่ไอ้ขุมจะว่าน้ำหนาจังผมก็บ่เดียวขึ้นดีสองคน
มามามา
ไอ้น้องช่วยกันเปีย แต่ยังเกิน
ซุ้มขี้เหล้าขี้เบียร์นะ มามา อ่ะ เอาเศษอย่าลืมเอาเศษนั้นขึ้นไปพร้อมนะ
เพิ่มอีกสองตัว
เดี๋ยวเดินทางไปก่อนดอกเพราะว่า พี่ต้องได้ไปกินข้าวกินน้ำมันก่อน นี่ก็แล้วแล้วขันน็อตแล้วก็จบละ
ไป
บินบอกให้เพื่อนโอนแค่นั้นนะ
เพิ่มอีกสองตัว
ฮะ เออก็ถือไป
ขี่รถไปกับปั้น
เออจังสั่นตัว ดีแล้วด้วยเพื่อนยังเห็นนะครับ เอาเก็บไป เก็บขึ้นรถเฮาให้เบิด
นั่นละจับนั่นละเก้า
ไป
เอา เอา
เอ้ย เอ้ยบักบดบักบดบ่ยกให้
เอา
เอาเข่าซอกเอาซอกไป
เอาท่านี้ออก
ก็ดีนะ
เอาทั้งหน้าเขาหมุนหมุนหมุนทั้งหน้า
ทางนั้นได้หมด
เออเออเอาพอได้เข้าไปก่อนฮอดหน้างานนี่สิเนี่ยพอพอ บักบดบ่ยกว่างไหนน่ะ
โอ้โหยกไหนหน้าดำหน้าแดงมึง
มึงทำทายเฮ็ดมึงเฮ็ดหน้าดำตั้งแต่ก่อนยกพุ่นน่ะ
เอาตอนจับ
บักเหลี่ยมอ่ะ
มาเรียกมาละ
ไอ้มักสตาร์ทรถเอาไว้เลยไอ้มัก
บ่บ่บ่
ไปละ อยู่นี่ก็อยู่พวกขี้เหล้าขี้เบียร์นี้ใกล้กู ลืมของมาเบิ่งดีเด้อ ไปไปไป รอแต่จ่ายตังค์แล้วครับ เดินทางได้แล้วครับ แต่แฮงมีไอยังบ่มีแฮงมึงยี่เป็นยกล้ออย่างได้ แต่ไอยังบ่มีแฮงไออยู่ อาจจะคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขันน็อตใส่แล้วก็ โอนตังค์ให้เพื่อนแล้วก็เดินทางต่อได้แล้วครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ